ที่มาหมากกลในตำนานครับ ห้าต่อเจ็ดตัว กลสนามหลวง กลนี้เซียนโย่งนะครับอยากรู้ที่มามากนะครับแต่หายังไงก็หาไม่ได้ เดินยังไงก็ไม่เข้านะครับ แล้วมาพบโดยบังเอิญครับ จากเซียนท่านหนึ่งนะครับปัจจุบันเป็นเซียนออนไลน์นะครับ คือเซียน papayapokpok นะครับ สมัย ที่ยังแข่งขันอยู่ครับ เซียนปาย่านะครับหมากสีขาว สีขาวเดินหลังครับ สีดำเดินก่อน เล่นตัดหน้าเดินก่อน มีหน้าหากันไม่เจอนะครับ ตัดหน้าเดินก่อนไม่ค่อยมีคนเดิน เป็นแต้มที่ไม่ค่อยดี จังหวะนี้สีดำออกตัวนี้ เซียนปาย่าครับ เห็นจังหวะล่มสามนะครับ ยกตรงนี้เลยถ้าสีดำเดินเก้าสิบสี่ สีขาวจะทิ้งล่มนะครับ จังหวะนี้ไม่แน่ใจว่าสีดำ เห็นหรือไม่เห็น หรือเห็นแล้วเจตนา จะเดินนะครับ สีขาวก็โยนทิ้งล่มครับ ตรงนี้มาติดแต้มนะครับหมากกล ในตำนานห้าต่อเจ็ดตัว สีขาวครับ มีจังหวะทิ้งล่มกินสามนะครับต้องทำนะครับจังหวะนี้ ส่วนใหญ่ ใครเห็นก็ต้องเล่นหมากขาวครับ เดินตัวนี้ครับเตรียมต่อฮอต สีขาวชักฮอตหนี สีดำออกตัวนี้ จังหวะนี้แหละครับ ส่วนใหญ่ที่พลาดนะครับ จะเดินตัวนี้กัน ไม่เห็นแต้มนี้นะครับ สีดำโยนให้กิน โยนให้กินอีกตัวครับ เรียบร้อยเลยครับสีดำชนะ สีขาวก็แพ้แบบงงๆนะครับ โดนกันเยอะครับ ไปดูช่วงกลางกระดานนะครับ จังหวะนี้สีขาวจะต้องไม่เดินสองตัวนี้ ดีที่สุดชักฮอตกลับไป บังคับสีดำต้องต่อนะครับ ไปครับ สีดำลงมาสีขาวไปครับ สีดำครับ เดินหกมาสิบ บังคับสีขาวเข้าฮอตตาสี่ ตรงนี้ ดีที่สุดของดำเลยนะครับ ต้องออกห้ามาเก้าครับ แล้วก็เตรียมไปสิบสาม หมากรูปนี้ถ้าใครจะเล่นฝ่ายดำครับ ต้องต่อเสมอเป็นแพ้ และต่อราคาอีกสองหนึ่ง กล้าเล่นไหมครับ